สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาพบกับคุณครูกาญจนากันค่ะกับบทเรียนออนไลน์ของโรงเรียนสุพิชญานะคะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาวันนี้เราจะมาเรียนวิชาสุขศึกษากันค่ะนะคะก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะสำหรับการทำแบบฝึกหัดนะคะลงในสมุดนะคะเตรียมสมุดดินสอไม้บรรทัดแล้วก็ยางลบให้พร้อมนะคะ พร้อมกันแล้วเราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆเราก็จะมาเรียนเรื่องลักษณะหน้าที่การดูแลรักษาตา ตัวชี้วัดการเรียนรู้วันนี้ค่ะมีสองข้อค่ะ มาตรฐานตัวชี้วัดพ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก มาตรฐานตัวชี้วัดพ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง อธิบายวิธีดูแลรักษาอวัยวะภายนอก สำหรับจุดประสงค์สู่ตัวชี้วัดค่ะมีสามข้อไปดูข้อแรกนะคะข้อแรก อธิบายลักษณะหน้าที่ของตา ข้อที่สอง ดูแลรักษาตาอย่างถูกวิธี ข้อที่สามเห็นประโยชน์ของการดูแลรักษาตาที่ถูกวิธี ตาเป็นอวัยวะที่ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวการดูแลรักษาจะทำให้ตาของเราสามารถทำงานได้อย่างปกตินะคะเด็กๆค่ะเรามาดูนะคะลักษณะ ของตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมลักษณะของดวงตานะคะดวงตาก็จะมีตาดำนะคะตาขาวนะคะตาดำจะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นตาขาวนะคะ ตาของเราเป็นอวัยวะที่มีอยู่กี่ข้าง กี่ข้างคะเด็กๆอ่าสองข้างนะคะอยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหนของร่างกายอ่าอยู่บนใบหน้านั่นเองนะคะมีสองข้างอยู่บนใบหน้านะคะ อ่าเป็นอวัยวะอวัยวะที่มีคู่นะ อ่า ตานะคะลักษณะของตาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะตาก็จะมีขนตานะคะขนตาก็จะมีขนตาด้านบนและขนตาด้านล่างขนตานะคะเด็กๆขนตานี้มีประโยชน์ยังไงเอ่ยรู้ไหมคะทำไมเราถึงมีขนตา ขนตานะคะก็จะช่วยในเรื่องของฝุ่นละอองนะคะที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อ่า ไปดูนะคะการดูแลรักษาตาที่ถูกวิธีนะคะ อ่ะ ร่างกายของคนเรานะคะเด็กๆนอกจากจะ นอนหลับพักผ่อนนะคะให้เพียงพอนะคะดวงตาของเราก็ยังต้องการพักผ่อนเหมือนกันเหมือนกับการเป็นถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้กับดวงตาของเรานะคะถ้าเรานอนหลับพักผ่อนนะคะ เวลาเราตื่นนอนมาสังเกตไหมว่าตาของเราจะสดชื่นนะคะอ่าดวงตาของเรานะคะต้องการการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลรักษาตาของเราให้ถูกวิธีด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะระวังไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าตานะคะอย่าให้ฝุ่นละอองเข้าตา เวลามีลมพัดฝุ่นละอองนะคะ มาใกล้ๆเราเราก็หลับตานะคะ เวลามีสิ่งแปลกปลอมเข้าตานะคะก็ รีบนะคะล้างออกนะคะให้ สะอาดนะคะล้างด้วยน้ำเปล่านะลูกเวลาล้างตาล้างด้วยน้ำสะอาดน้ำเปล่านะคะ อ่ะต่อมานะคะ ไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นนะคะ การที่เราไม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นนะคะถือว่า เออ ดีนะคะเด็กๆนอกจากจะป้องกันนะคะไม่ให้เราเอ่อดวงตาของเราไม่ได้รับอันตรายนะคะจากเชื้อโรคนะคะก็ ยังเป็นการป้องกันไม่ให้เป็นโรคติดต่อได้ด้วยนะคะอ่าบางที เพื่อนนะคะหรือว่าคนอื่นนะคะที่เราไปใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมด้วยเนี่ยเขาอาจจะเป็นโรคตาแดงโรคตาแดงนะคะเด็กๆรู้ไหมมันเป็นโรคติดต่อนะคะถ้าเราไปหยิบสิ่งของนะคะเครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือดินสอยางลบนะคะ กับเพื่อนนะคะยังสามารถติดโรคตาแดงได้นะเพราะฉะนั้นนะคะผ้าเช็ดหน้า นะคะไม่ควรใช้ร่วมกันโดยเด็ดขาดนะคะเด็กๆอาจจะได้รับ เชื้อโรคนะคะโรคติดต่อมาสู่ร่างกายของเราสู่ดวงตาของเรานะคะทำให้ตาของเรา อักเสบนะคะแดงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะข้อนี้สำคัญนะคะ ต่อมานะคะไม่ใช้มือขยี้ตาแรงๆ เวลาเด็กๆคันตาใช่ไหม ต้องใช้ผ้าสะอาดนะคะเช็ดตาเบาๆอย่าใช้มือขยี้บางคนโอ้ยขยี้ตาขยี้ขยี้แสบคันยิ่งเราไปขยี้แรงๆนะคะ ยิ่งจะทำให้ดวงตาของเราได้รับอันตรายนะคะบางทีอาจจะอักเสบได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าขยี้ตาแรงๆนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะถ้าคันนะคะทนไม่ไหวจริงๆให้ใช้ผ้าเช็ดหน้าที่สะอาดนะคะ อ่ะเช็ดนะคะหลับตาลงแล้วก็เช็ดตาให้เบาๆนะคะอย่าขยี้ตาเด็ดขาดนะคะอันตรายนะคะเด็กๆค่ะต่อไปนะคะไม่ดูโทรทัศน์ใกล้เกินไป เวลาดูโทรทัศน์นะคะเด็กๆต้องให้อยู่ในระยะห่างพอสมควรบางคนไปจ้องอย่างนี้เลยใกล้ๆนะคะใกล้ๆทีวีใกล้ๆโทรทัศน์นะคะอาจจะทำให้ดวงตาของเราได้รับอันตรายได้เพราะฉะนั้นให้เว้นระยะห่างนะคะประมาณ สองถึงสาม เมตรขึ้นไปเลยนะคะเพื่อป้องกันนะคะแสงใช่ไหมคะแสงจากทีวีเข้าดวงตาของเรานะคะ เวลาดูทีวีตอนกลางคืนอย่าปิดไฟนะลูกต้องเปิดไฟให้สว่างให้มีแสงสว่างที่เพียงพอนะคะเพื่อเป็นการถนอมดวงตารักษาตาของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของการอ่านหนังสือ เวลาอ่านหนังสือก็ควรจะอ่านหนังสือในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะเด็กๆอย่าไปอ่านในที่ที่แสงจ้าเกินไปนะคะแสงเข้าตาเด็กๆสังเกตไหมอ่ะอย่างเช่นเวลากลางวันใช่ไหมเด็กๆเนี่ยเดินลงมานอกบ้านหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะเดินออกไปที่กลางแจ้งนะคะเวลาตอนกลางวันเนี่ยมีแสงจ้านะคะเด็กๆสังเกตไหมว่าม่านตาของเราจะเป็นไงหลีลงเลยใช่ไหมเพราะว่าเราแสบตานะคะดวงตาของเราได้รับแสงมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือก็เหมือนกันนะคะเด็กๆอย่าอ่านในที่ที่มีแสงสว่างมากนะคะจะทำให้ตาของเราอ่ามันอักเสบได้นะคะเพราะว่ามันมีแสงเข้าตามากเกินไปนะคะ หรือจะอ่านในที่ที่มืดเกินไปก็ไม่ดีอีกนะคะไม่ดีเช่นกันนะคะ สว่างมากเกินไปหรือมืดก็ไม่ดีนะคะเป็นอันตรายสำหรับดวงตาเพราะฉะนั้นเวลาอ่านหนังสือต้องให้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอพอดีต่อดวงตาของเราค่ะ ค่ะต่อไปค่ะเด็กๆเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆเตรียมสมุดพร้อมแล้วค่ะเรามาเริ่มกันเลยเด็กๆเขียนวันที่ค่ะ เดือนพศลงบรรทัดแรกเลยนะคะ เวลาเขียนเด็กๆตั้งใจเขียนให้ ลายมือ สวยงามนะคะเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะเต็มบรรทัด นะคะ ค่ะบรรทัดที่สองนะคะก็เขียนเลขโดดค่ะศูนย์ถึงเก้าและบรรทัดที่สามเขียนอัตลักษณ์ค่ะไหว้สวยพูดจาไพเราะ เมื่อเด็กๆเขียนแล้วขีดเส้นใต้ให้สวยงามนะคะแล้วเรามาเริ่มเขียนโจทย์กันเลย อ่ะ ทีนี้นะคะโจทย์ของเราค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามการดูแลรักษาอวัยวะตาให้ถูกต้อง อืม เขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆขีดเส้นใต้นะคะสองเส้นอ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ หากมีลมพัดแรงและมีฝุ่นละอองปลิวเข้าตา เราควรดูแลรักษาตาอย่างไร เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ อ่า เด็กๆเขียนโจทย์แล้วบรรทัดต่อไปเด็กๆเขียนตอบค่ะแล้วเติมคำตอบลงไป ค่ะ เราพร้อมที่จะมาดูเฉลยหรือยังเอ่ยอ่าเด็กๆเขียนคำตอบก่อนนะคะลูกแล้วค่อยมาดูกับคุณครูนะคะว่าเด็กๆตอบตรงกันไหมนะคะ ค่ะเรามาดูคำตอบกันค่ะ ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างอ่า ต่อไปเราไปดูข้อที่สองค่ะเขียนโจทย์ลงไป การดูทีวีนักเรียนมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไร ค่ะทำยังไงคะลูก พร้อมแล้วหนูก็เขียนตอบแล้วก็เติมคำตอบลงไปได้เลยบางคนบอกคุณครูหนูรู้แล้วว่าจะต้องต้องทำยังไง อ่าเขียนลงไปเลยค่ะมาดูเฉลยคุณครูนะคะว่า จะตรงกับเด็กๆหรือเปล่านะ ค่ะการดูทีวีนะคะควรนั่งในระยะห่างที่เหมาะสมนะคะใครตอบถูกบ้างเอ่ย ค่ะต่อไปเราไปดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะข้อสุดท้ายแล้ว นะข้อสามเขียนโจทย์นักเรียนคิดว่าตามีความสำคัญอย่างไร ค่ะบรรทัดต่อมาหนูเขียนตอบ แล้วก็เติมคำตอบลงไปได้เลยค่ะ เขียนคำตอบของเด็กๆลงไปได้เลย อ่า ต่อมามาดูเฉลยกันดีกว่า ค่ะตานะคะเป็นอวัยวะที่ช่วย ให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะตานะคะเป็นอวัยวะที่ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว นะคะจึงควรทราบลักษณะหน้าที่และการดูแลรักษาเพื่อให้ตาของเรานะคะทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ